ไอ้มันหนึ่งแมงปอปีกหักพี่มิกลืมชื่อนี้ไปได้ยังไงอ่ะขอไปดูแมงปอปีกหักหน่อยได้มาเมื่อกี้หนึ่งหัวแล้วจังหวะนี้ อ่ะแมงปอปีกหักเอาหนึ่งหัวไปแล้วรอบนี้โชว์ยี่สิบหัวหน่อยเร็ว อ่ะขอดูสเต็ปน้องแมงปอปีกหักแป๊บหนึ่งก็ผมว่าจะโชว์สเต็ปยี่สิบหัวได้หรือเปล่านะคนนี้ตึงจัดตึงจริงผมเออตึงไม่ตึงถามลูกปืนน้องดูได้ผมน้องว่างั้นไอ้คนจัด อ่ะตอนนี้ผมเหลือสามสิบสี่คนแล้วผมไอ้เจ้าแมงปอโชว์สเต็ปยี่สิบหัวโชว์หน่อยอยากเห็น จังหวะนี้ทำไมผมลืมเปิดสคริปต์ใช่ไหมเฮ้ยมันเอาเลยจังหวะนี้นึกว่าลืมไม่ลืมนะผมแมงปอว่างั้น จะมีใครบวกกันเลยเหรออ่ะมาแล้วจังหวะนี้ผมแมงปอปีกหักโชว์หน่อยเร็ว เฮ้ยดูดิมันสามหัวแล้วเว้ย อ่าตอนนี้สามหัวเลยจริงๆพี่มิกดูตั้งแต่แรกมาแล้วผมสามหัว อ่ะตอนนี้แดงเถือกไม่ตายเวอร์ ตอนนี้เหลือสามสิบเอ็ดคนแล้วเฮ้ยเวอร์สี่หัวเป็นไง ไม่ปอสเต็ปยี่สิบหัวต้องมาแล้วแหละเหลือยี่สิบแปดคนแล้วผมโคตรตื่นโคตรมาเฮ้ยเวอร์ห้าหัวไปแล้วเป็นไง อ่ะยี่สิบแปดคนนะผมจังหวะนี้ หกหัว เอาจริงดิ เฮ้ยเรียบร้อยหัวที่เจ็ดไปวันแล้วนะครับผมชายเสื้อดำที่กระโดดหลบกระสุนได้อย่างผิวนะครับผมเกินน้องพี่ทำไมตึงขนาดนี้เวอร์มากเลย เฮ้ยเฮ้ยหัวที่แปดเวอร์แปดหัวไปแล้วชิวๆเลยผมจังหวะนี้ต้องมียี่สิบหัวแล้วแหละสี่หัวห้าหัวหกหัวไม่รู้หกหัวจริงเปล่าเฮ้ยโหไม่นะหัวที่เก้าไอ้เจ้าคอด พลาดไปนิดนึงก็ผมได้แปดหัวหนึ่งคิวนะผมจังหวะนี้ตรงนี้หนึ่งหัวที่เก้า หัวที่เก้าเรียบร้อยหัวที่เก้าไปแล้วผมอ่ะ อ่ะตอนนี้ผมเอายิงเฮ้ยอียังวะ เฮ้ยเมื่อกี้อยู่ดีๆก็ขึ้นหัวที่สิบเฉยเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนว่ายิงไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่กระสุนเพิ่งเพิ่งออกเหรอ อ่ะตอนนี้สิบหัวหนึ่งคิวไปแล้วนะครับผมจากน้องแมงปอสิบเอ็ดหัวหนึ่งคิว มีสิบสองหัวไหม ตรงนี้สิบเอ็ดหัวหนึ่งคิวสิบสองหัวหัวที่สิบสอง หัวที่สิบสองน้องพี่สู้เขาเรียบร้อยสิบสองหัวหนึ่งคิว อ่ะตรงนี้ยังมีสิบสามหัวหรือเปล่าโอเคครับผมนัดตัดสินนะผมสิบสามหัวหรือไม่ไอ้ตัวทีนะได้สิบสามหัวนี่มันเท่าเดิมเลยแต่รอบนี้ได้แชมป์นะครับผมจังหวะนี้ สิบสามหัวหนึ่งคิวไหม อ่ะแต่ว่าไปเองอัดตัวเองก็ได้ได้แชมป์เหมือนกันนะเนี่ยแต่ขอให้ได้ที่หนึ่งอย่างเดียว เอ้ยเมื่อกี้โดนหัวไม่ตาย แดงเถือกเลยเรียบร้อยสิบสามหัวหนึ่งคิว เอาไงผมจบจนได้ผมสิบสามหัวหนึ่งคิว สายบิวเกียนครับผมสิบสามหัวหนึ่งคิวบอกแล้วมันตึง อ่ะตึงไม่ตึงถามลูกปืนน้องดูจังหวะนี้น้องแมงปอก็ได้เป็นแชมป์คนใหม่ของ stream พี่มิกนะครับผมคนนี้ก็จะเป็นแชมป์อันดับที่ อาที่เท่าไหร่แล้วขยับขึ้นมาจากอันดับที่เจ็ดนะครับผมขยับขึ้นมา เป็นอันดับที่สี่แล้วจังหวะนี้นะผมก็แมงปอปีกหักนะผมเดี๋ยวทำชื่อขึ้นบอร์ดให้ละกันเป็นอันดับที่สี่ เป็นไงคนตึงก็ผมสิบสามหัวหนึ่งคิวโทษทีนะอันเก่าก็สิบสามหัวนะครับผมจังหวะนี้ไอ้ชี้ไอ้ชี้ตึงจัด